Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสู่กันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้นะครับผมอ่ะ
ครับ
เข้าสู่เดือนแห่งความรักแบบนี้วันวาเลนไทน์คุณสองคนเนี่ยคุณพลอยคุณเต
คะ
คุณมี plan จะไปออกเดทกันที่ไหนสำหรับวาเลนไทน์บ้างครับ
ครับ ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าจะไปใช้ชีวิตง่ายๆ
ครับ
พาสุนัขที่เพิ่งรับมาเลี้ยงเนี่ยไปเดินสวนกันสองคนแต่ว่าจริงๆอ่ะ
อ่า
ถ้าต้อง feel นั้น
ผมอ่ะ ผมมาชอบชวนพี่พลอยไปดูหนังสยองขวัญ ใช่ ใช่
วาเลนไทน์คิดดูวันนี้ คิดดู
ไทย
คราวที่แล้วนะขอยืนเลยคราวที่แล้วนะ
เออ
วาเลนไทน์มันทำอะไรไหมมันไปเล่นบาสนั่งเฝ้างี้
ใช่ ให้ให้เขาไปเก็บบอลให้
โอ
โอ้ยโร้แมนติกเออโรแมนติกจะตาย
ยเนี่ยมันแสดงถึงความรัก
ผัดผัดกันให้ไง
โรแมนติกมากโรแมนติกมาก
มันมีเป็นห่วงด้วยฮะ
ผมเอาชุด
มันมี เล่นฟังมันมีเป็นห่วงไง
ผมไม่ได้ยินนานแล้วนะแต่
ใช่มีเป็นห่วงฮะ
แต่ว่าครั้งครั้งนี้เราจะไปพาพาสุนัขที่เอาเพิ่งเอามาเลี้ยงเป็น
คุณไงคะ อ่า
อ่ะ
พันธุ์อะไรอ่ะ
ดัชชูนค่ะ
กระชุน
ดัชชูน
อ่า
มันมันจะได้มีอะไรจูงใจไงมันมีจูงกันไป
ใช่ผ้า
อ่า
พูด
จูงกัน
จูงใจ
ไปเรื่อยพี่วิลลี่พูดไปเรื่อยอ่ะ
ไป เออ
พี่วิลลี่พูดไปเรื่อยมากมาก
ไปเรื่อยเอาจริงๆพออยากทำอะไร
มากมาก อ่ะจริงๆแล้วพลอยเป็นคนง่ายมากๆคือถ้าเกิดสมมติว่าพาแบบเหมือนที่เตบอกนั่นแหละพาหมาไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินข้าวอะไรแบบอร่อยๆแค่นี้พลอยโอเคละ
แค่นั้นพอเลย
โอเคแล้ว
ตรงนี้ป๊อปคอร์นกินฟรีนะครับ
โอ้สบาย
นี่คือถ้าอยากกินอ้าปากเท่านั้นเองครับ
อ๋อ
ตอบปุ๊บยิงป๊อป
โอ้ ย มาใหม่เลย
เครื่อง เครื่องนี้ก็ถูกผลิตขึ้นมาโดยเอลอน มัสก์นะครับชื่อว่าเครื่อง Willy Auto Popper สองพันยี่สิบสี่
ครับผม
มีใหม่เลยเหรอ
ได้ข่าวว่าเพิ่งไปอัพเวอร์ชันมา
นี่ใหม่ อัพเวอร์ชันมา
แต่ผมชอบที่รายการนี้อัปเดตอัปเดตเครื่องนะ
เอามาช่วยกันช่วยกันแล้ว
อัปเดตทำไม
เป็นยังไงฮะเครื่องใหม่แต่ป๊อปคอร์นข้างในเก่าตลอด
ที่เห็นจุดๆนี่ไม่ใช่ทัฟเฟิลนะ
รา
อะไร
รารารา
รา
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 แค่ชีสเอ่อ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มันไปลงที่ใครคนนั้นจะต้องตอบนะครับผมจะมีคำตอบให้เลือกนะครับ
It's like a blue cheese
A หรือ
ฮะ
B อันใดอันหนึ่งถ้าคุณเลือกถูกคุณได้คะแนนถ้าคุณเลือกผิดป๊อปคอร์นยิงถ้าคุณตอบช้าป๊อปคอร์นยิงถ้าคุณเถียงพิธีกรป๊อปคอร์นยิง
ครับ อืม โอ้ ครับ ยอด
พร้อม เริ่มเลยครับ
มาแล้ว
ลงที่ใครผู้นั้น
น่าจะพลอยก่อนละ
ไปนู่นเลย
เออเต้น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 เอาอย่างอย่างอย่างเอายังไงยังไง
นู่นนู่นนู่นไปเลยจะไปทางบ้าน
เอา
เอาจัดก่อนเลย
เอ้ยเปิดอีกแล้วสุดยอดถามมา
ซานต้า
เนื่องจากดีเจเชาเชาเป็นคนจังหวัดพิจิตร
ครับผม
ต้องเคยได้ยินตำนานไกรทองมาตั้งแต่เด็ก ถามว่า
อยู่อยู่ดีก็กลายเป็นคนพิจิตรซะงั้น ตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม ผมคิดว่าคอสวรรค์
คำถามอยากทราบว่าตามตำนานไกรทอง ได้ร่ำเรียนวิชาปราบจระเข้มาจากใครระหว่างอาจารย์คง หรือหลวงปู่เข็ม
จระเข้มันเป็นสัตว์น้ำจืดน้ำจืดน้ำจืด
จระเข้น้ำจืด
จระเข้พิจิตรติดทะเลเปล่า
พิจิตรพิจิตรมีบึงบอเพชรไง
อ่า
อาจารย์คง
เออ
ผมเป็นอาจารย์คงเพราะว่าหลวงปู่เข็มคือ
ยืนยัน
พุทธังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
อ่า
ทำอ่า
กองไฟยาวกี่เมตรพี่
เก้าเมตร
อ่า
ผมก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไม่สมง
อ่า
จบหายเล่นจบตับ
มั่นใจนะ
อาจารย์คงชัวร์
อาจารย์คงครับมาดูครับว่าป๊อปคอร์นยิงหรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มามามาหลวงปู่เข็มไม่เกี่ยวหลวงปู่เข็มไม่เกี่ยวอยู่แล้วมา อาจารย์คงอาจารย์คง
ถูกต้อง
ไอ้ โคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลยเอาเพิ่มหน่อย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 
วิชาปราบจระเข้ของอาจารย์คงนะครับมีความแก่งกล้ามากและรับอาสาปราบชาละวันจนสำเร็จจากอาจารย์คงคนต่อไปเป็นใคร
มา
ว่านู้นว่านู้นเลย
เต็มไปแล้วเต็มไปแล้ว
มันจะตลกมากถ้ามันอยู่ที่พี่อีกที
เออ เฮ้ยเออเออเออน่ะมามาจริง
นี่ไง อันนี้ก็ตลก
อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรผมพกฟันมาแล้ว
นี่สุดยอด
พกผ่านมาแล้ว คุณเตเป็นนักดนตรีเคยเป่าขลุ่ยไหมครับ
ใช่ครับ เคยครับ
โอเคคำถามในสมัยก่อนขลุ่ยทำมาจากอะไรระหว่างกระดูกช้างหรือนอแรดครับ
นอแรดเนี่ยมันแข็งไปใช่ครับ
แข็งไป
อ๋อ
อ่าถ้ากระดูกกระดูกช้างเนี่ยมันยังยังพอเซาะข้างในได้
ไปเววิชาการอีกแล้ว
ใช่ครับผมก็เลย
อ๋อเอาไขกระดูกออกมา
กระดูกช้างครับ
กระดูกช้าง
ยืนยัน
ใช่ครับ
เตรียมตัวเลยนะครับยิ้มรับป๊อปคอร์นได้เลย
คุยนะ เขาเตรียมฟันมาเตรียมฟันมา
มาลุ้นกันครับว่ากระดูกช้างหรือว่านอแรด
เตรียมฟันมาไม่กลัว ไม่กลัว ช้างไปช้างไปช้างเอา
ถูกต้อง
ยังไม่โดนเลย
ไอ้ฝั่งนี้เริ่มหวั่นแล้วอ่ะตามหลักฐานที่พบเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก็คือขลุ่ยซึ่งมีอายุในช่วง สามหมื่น กว่าปี
โอ้โห
โดยขลุ่ยที่ทำมาจากกระดูกช้างแมมมอสนั่นเองครับ อ้าวคนต่อไปเป็นใครเอ่ย
เอาเอาแล้ว
คำถามจากผลวิจัยเนี่ยถ้าอยากให้มีโอกาสได้ลูกผู้หญิงมากขึ้น
ครับ
ต้องมีวิธีการอย่างไรระหว่าง ผู้ชายต้องเสร็จกิจก่อนผู้หญิง หรือผู้หญิงต้องเสร็จกิจก่อนผู้ชายครับ
คำถามอ่ะ
มีผลวิจัยเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งจากประสบการณ์เป็นไงเป้
คือ
ที่ได้ลูกชายสองคนแล้วบอกเข้าไปบอกเข้าไป
เอ่อเอ่อสำหรับผู้ชายที่ผมได้มาเนี่ยผมพูดตรงว่าผมได้ด้วยฝีมือคุณหมอ
เออ
ถ้าเป็นผลวิจัยเนี่ยผมก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างสักเล็กน้อย
อืมโอ้เอาแล้วเว้ย
เอาเป็นว่าผมขอตอบว่า ผู้ชายเสร็จก่อนครับ
ผู้ชายเสร็จก่อนผู้หญิง มั่นใจนะครับ มาดูกันครับว่าคำตอบของเขาเป็นวิชาการจริงหรือไม่
จริงเหรอ
เอา
เตรียมตัว
เอา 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 เอา
ถูกต้ เป็นคนมีความรู้ทั้งนั้นจากงานวิจัยที่ที่ค้นพบมานะครับการที่ผู้ชายเสร็จก่อนผู้หญิงเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ได้ลูกสาวมากขึ้นเพราะถ้าผู้หญิงเสร็จก่อนเนี่ยผู้หญิงจะหลั่งน้ำเมือกในช่องคลอดซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างทำให้เชื้อที่เป็นเพศหญิงตายนั่นเอง อันนี้ไม่อันนี้วิชาการเลยนะเนี่ย
โอ้ฟังแล้วอยากเวิร์กช็อปเลยอ่ะ
อ้าวคนต่อไปเป็นใคร
ครับผมคนต่อไปก็พลอยแล้วล่ะ
เอ้ยเออว่ะ พูดทำไม
ถูกในข้อนี้
คุณพลอยครับ
ครับ
คุณนามสกุลอะไรครับ
หอวัง
โอเคคุณรู้ไหมครับว่าในอดีตโรงเรียนหอวัง
เอาละสิ
ไม่ได้อยู่ข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ แต่อยู่ใกล้บริเวณสยามสแควร์ ถามว่าโรงเรียนหอวังในสมัยก่อนถูกรื้อออกเพื่อสร้างเป็นอะไร ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสนามกีฬาแห่งชาติครับ เอาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับภาษาด้วยมันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครอบครัวของเรา
ดูจากโครงสร้างตึกก็ได้ดูจากโครงสร้างตึก
เอาอันไหน
เอาเอาตำรวจ
เอาตำรวจโอเคเลือกแล้วครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเตรียมตัวครับ มรดก มรดกจะถึงพลอยหรือไม่
ให้ถูกอยู่แล้วสนชาถูกสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกอยู่แล้วพลอยชัด
อะไร
แรงมาก ผมปิวเลย
ตัวลอยเลย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้รื้อตึกหอวังเพื่อสร้างสนามกีฬาแห่งชาติทำให้โรงเรียนหอวังต้องย้ายไปสร้างใหม่ข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวจนถึงปัจจุบันอ่ะคนต่อไปเป็นใครเอ่ย
ทำไมเติมเยอะ
เต็มตลอด
ไม่ต้องห่วง
เต็มตลอด
พลอยไป
ไม่ต้องบอก
เอาไปแล้วซ้ำซะหน่อยนะ
เล่นแล้ว
เอาว่าแล้วว่า
ว่าแล้ว
อ้าวคุณวาน
เมื่อกี้ปิวไปโดนด้วย
คุณไปประเทศญี่ปุ่นบ่อยไหมครับ
ไปครับไปครับบ่อยครับ
คำถามถามว่าเทศกาลใดมีจริงในประเทศญี่ปุ่นครับ ระหว่างเทศกาลแข่งขันชิงแชมป์โลกงัดนิ้วเท้า
เฮ้ยโคตรญี่ปุ่นเลย โคตรญี่ปุ่นเลย
หรือ
งานนี้แล้ว
เทศกาลเผาภูเขาครับ
เผาภูเขา
เผาเผาภูเขาเลยอ่ะ
แต่เท่าที่ผมไปมาล่าสุดเนี่ยไปแถวแถวภาคใต้ฟุกุโอกะแล้วเขามีจัดแข่งพอดี
จัดแข่งอะไรฮะ
จัดแข่งเหมือนแบบคนถอดรองเท้าแล้วก็แบบเหมือนทำอะไรกันแปลกๆเขาจัดที่ Teen Center เพราะนั้น
เฮ้ย อ๋อมีคือชื่อเฉพาะเลยเหรอ
อ่าแต่มันคือ Teen Center
เป็น Teen Center
ผมว่าเป็นไม่ได้
มึงได้ไปแล้ว
เทศกาลแข่งขันงัดนิ้วเท้าครับ
เอาเขาตอบมาแล้วนะครับมาดูกันครับว่าคุณว่านตอบถูกหรือไม่
เฮ้ยพี่แรงว่ะ เฮ้ยมันมันแรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมไหม
แรงกว่าเดิม
แรงอ่ะ
ไอ้นี่ก็
จริงๆแล้ว
เติมจังเลย
เทศกาลเผาภูเขานะครับ หรือเทศกาลยามายากินะครับจัดขึ้นเพื่อปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย
ครับ
แล้วก็รับประกันถึงความเอ่อปีนี้จะเป็นความเจริญรุ่งเรือง ส่วนเทศกาลชิงแชมป์โลกงัดนิ้วเท้าเป็นของประเทศอังกฤษครับ จริงๆเป็นของประเทศอังกฤษ คนต่อไปเป็นใครเอ่ย
มา
อืม
คำถามนี้เกี่ยวข้องกับอเมริกาครับ สถานที่ใดต่อไปนี้มีอยู่จริงในประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่าง ชาก๊อกกาก๊อก มันชา ออกกาก๊อกชาอูบูนากูฮะกามาอัก หรือว่ามามุงกูกุมปูราง กุนจุนย่า สถานที่ไหนครับ
ในมีนบุรีนี่ไปไม่ทั่วเลย
โอ้
บอกแท็กซี่ลำบากเลยอะ
ขอซีนหมวกปลิวสักทีได้ไหม
ภายใต้หมวกเนี่ยเมียผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ
จริงป่ะ
เซอร์ไพรส์ไง
เดี๋ยวนะ
ลูกสี่คน
ลูกสี่คน
เออผมอยู่อย่างนี้ตลอด
ไอ้จังหวะนั้นใส่หมวกด้วยเหรอ
อยู่ในลุกตลอด
จริง
อยู่ในลุกตลอด
โอเค โอเค ถือถือว่าตอบช้านะครับ
เอาเหรอ
เออ ถือว่าตอบช้าเกินไป คิดนานไปหน่อย
ถ้าผมตอบผมตอบอันแรก
อันแรกใช่ไหมอันแรกถูกด้วย
อันแรก นั่นไง
อันแรก
นั่นไง
เนี่ย
พวกเนี่ยชวนไปอยู่นั่นแหละ
ไอชาก๊อกอันแรกเนี่ยมันเป็นชื่อของทะเลสาบใกล้เมืองเว็บสเตอร์ รัฐมาสซาชูเซตส์ในสหรัฐอเมริกา ส่วนอันสองเนี่ยมามุงกูกุรุมบลวนิยาเนี่ยคือภูเขาแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของออสเตรเลีย มีของจริงทั้งคู่เป็นเอ่อเป็นชื่อพื้นเมือง คนต่อไปเป็นใครเอ่ยอ้าววิปครีม คำใดใช้เป็นชื่อเรียกรูปทรงของอวัยวะเพศหญิง ระหว่างทรงเกือกม้า หรือทรงหัวใจ
เข้าโค้ง
เข้าโค้ง
ยูเทิร์น
เกือกม้าด้วยยูเทิร์น เฮ้ยไปเจอน้องคนหนึ่งเกือกม้ามาก
ทรงเกือก
อ่ะเอาไหนวิปครีม
หนูว่าทรงหัวใจค่ะ
ทรงหัวใจนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าทรงหัวใจ เฮ้ย น้องโคตร hard เลยว่ะ น้องโคตร heartbeat เลยอ่ะ ถูกหรือไม่ถูกครับ
แรงว่ะแรง
แรง
ทรงเกือกม้าจะมีลักษณะผิวหนังด้านบนกว้าง ดูแล้วมีลักษณะคล้ายกับเกือกม้านั่นเองส่วนทรงหัวใจจะเป็นชื่อเรียกของรูปทรงปาก ปากทรงหัวใจ
ปากรูปหัวใจ
ปากรูปหัวใจนะฮะคนต่อไปเป็นใคร
สุด
คำถามรู้ไหมครับว่าเดิมทีประตูท่าแพใช้ชื่อว่าประตูอะไรระหว่างประตูเชียงเรือกหรือประตูหัวเวียงครับ
อ่า
เชียงเรือกหรือหัวเวียงครับ
อาจจะเป็นน่าจะเป็นหัวเหวี่ยง
โอเคครับมาดูกันครับว่าตอบถูกหรือไม่ครับคุณน้อย ประตูเชียงเรือกครับเพราะว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านเชียงเรือกส่วนประตูหัวเวียงเนี่ยก็คือชื่อเดิมของประตูช้างเผือก
อ๋ออยู่ในเชียงเชียง
อยู่เชียงใหม่ทั้งคู่
อยู่เชียงใหม่ทั้งคู่แต่ว่าไม่เอานะฮะไม่ถูกนะครับผม
ครับ
จบเกม แต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้สำหรับเกมเกมนี้นะครับทำให้ทีมคุณออยนำไปก่อนเลยครับห้าต่อสี่คะแนน แล้วหลังจากนี้ไปครับดูซิว่าหัวหน้าทีมจะมีความสามัคคีทำงานเป็นทีมเวิร์กกับลูกทีมหรือไม่นะครับกับเกมเกมนี้ดวลใบ้ไร้มือ
แล้วสำหรับเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหคำถามแต่ละคำถามยากมากแต่ว่าพี่ๆในทีมของผมนะครับแต่ละคนเรียกได้ว่าเก่งมากๆยกนิ้วโป้งให้เลยสำหรับเกมต่อไปนะครับดวลใบ้ไร้มือเดี๋ยวมารอติดตามกันได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งสตูทั้งรายการเนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยผมใบ้รวมถึงฝั่งตรงข้ามด้วยครับรอดูเลยดวลใบ้ไร้มือ เกียร์ กินไก่
มีคำว่าขูด
พี่ทำอะไร
กระต่าย
กระต่ายมีคำว่ากระต่าย
กระต่ายคูนเขากระต่ายคูนเขาโอ้โห
กระต่าย